นะครับ ก็ดูจากกิ่งพันธุ์นะครับ มันจะมี เราตัวนี้เป็นรากนะครับเราก็ ฝังลงดินประมาณสัก3 ถึง 5 เซนติเมตรนะครับก็คือช่วงประมาณนี้ครับ
แล้วยางเขาหอดบ่นี่
หลุมเตรียมไว้นะครับก็
ฮะ
ปลูกลงประมาณนี้นะครับ
ปลูกด้านไหน
ฮะ
ปลูกด้านไหนคะ วิธีการปลูกอะปลูกเราใช้ด้านไหนเวลาแนบกับเสา
ปกติ รากมันจะออกด้านที่ นี่ครับเรียบๆเป็นแบนๆนะครับ ด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้ไม่ใช่ด้านที่ออกรากจะเป็นด้านที่ เรียบนะครับหรือว่าแบนราบนะครับ เราก็หัน ด้านนี้ครับเข้าไปที่ท่อเพื่อว่าเวลารากมัน งอกเนี่ยรากมันก็จะได้ยึดติดกับท่อใยหินนะครับ โอเคนะครับ